สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกับยายเพ็ญอีกแล้วค่ะ วันนี้มุมนี้ได้คุยกับพี่สาว โทรไปหาพี่สาวก่อนที่จะออกไปหาลูกสาว <laughs> พอโทรไปก็ แกก็เปิดโทรศัพท์เหมือนเดิมค่ะ แกเหลืองมาหลายวันแล้วพี่สาวพักหลังๆ เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่ ไปแหล่ไม่ไปแหล่อย่างที่บอกเลยค่ะ พอยายเพ็ญกดโทรศัพท์โทรไปหาพี่สาว แกก็ยกโทรศัพท์มาแล้วแกก็เปิดเนาะพอเปิดปุ๊บหน้าก็เต็มจอ <laughs> ยายเพ็ญก็แกล้งเล่นกับแกบอก โอ้ย <laughs> อะไรเงี้ยทำเป็นตกใจ ยังอยู่อีกเหรอ <laughs> ยายเพ็ญถามแก <laughs> แล้วแกก็อดหัวเราะไม่ได้ เราคุยกัน เล่นกัน เล่นกับความเป็นความตาย <laughs> ไม่ใช่เล่นกับความเป็นความตาย ทักทายกันทั้งที่มันเป็นเรื่องความเป็นความตาย <laughs> แกก็หัวเราะหัวเราะทั้งที่เหนื่อย บอกว่า โห เปิดโทรศัพท์ปุ๊บ หน้าเต็มจอเลย <laughs> ยายเพ็ญว่าอย่างนี้ ยังไม่ไปไหนมาไหนสักทีเนาะยายเพ็ญก็ว่า <laughs> แกก็ตอบตามปกติของแกโอ้ย ไม่ตายง่ายหรอก แกก็ว่าอย่างนี้ อยู่อย่างนี้แหละ อยู่ใช้เงินน้อง <laughs> แกก็ไม่มีอะไรที่จะพูดเนาะไม่มีภาษาอีสานก็ว่าอะไรคำที่เขาฮิตฮิต หมดคำสิเว้า <laughs> หมดคำสิเว้าว่าอย่างซั่น <laughs> ไปแหลไม่ไปแหลนอน ส่วนยายเพ็ญก็บอกว่าแหมสบายจังเลยนั่งกินนอนกิน แต่ยายเพ็ญไม่ขอเอาหรอกนะอย่างนี้ก็บอกแกเนาะบอกน้องไม่ขอเอาอย่างนี้หรอกนะนั่งกินนอนกินสบายให้เขาแต่งหน้าปะแป้งหน้านี่เขา <laughs> ได้น้องสะใภ้มาดูแลค่ะ <laughs> ไปจ้างเขา เพราะว่าถ้าไม่จ้างก็ไม่ได้ เขาก็อยากจะมีเงินเดือนกินเนาะเขาก็มีครอบครัวเหมือนกัน เพราะว่าลูกสาวแกหนี ตามที่เล่าให้ฟัง ลูกสาวแกหนีไปแล้วแกก็นอนร้องไห้อยู่คนเดียว หาคนดูแลไม่มี โทรไปวันนั้นแกก็นอนร้องห่มร้องไห้ วันนั้นน่ะแกนอนร้องห่มร้องไห้เพราะว่าลูกสาวแกหนีเลยแกนอนคนเดียวไม่มีใครดูแลแก แกนอนอยู่บ้านคนเดียวค่ะ ทีนี้ก็ชุลมุนวุ่นวายหาคนมาดูแลหาคนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้โอ้ไม่มีใครอยากจะมาหายากค่ะ หนสุดท้ายไม่มีใครก็เลยได้ เมีย น้องชายมาดูแลเขาก็ไม่อยากจะดูแลหรอกเพราะว่าเขาก็มีธุระของเขาเนาะ ธุระของใครก็เยอะ นั่นแหละก็บอกว่าไม่ให้ดูแล ฟรีหรอกก็จ้างอยู่เป็นรายเดือน เพราะว่าตอนแรกน่ะยายเพ็ญไม่ได้จ้างลูกสาวเขาอยู่บ้านก็ให้ลูกสาวดูแลไปลูกสาวอยากจะออกไปทำงาน อ้าวก็เลยว่า เอาถามลูกสาวดูเงินเดือนเท่าไหร่ก็ให้ข้างนอก ถ้าข้างนอกมาให้เท่าไหร่เดี๋ยวยายเพ็ญจะจ่ายเอง ทีนี้ไปไปมาก็จ่ายค่ะอยู่ได้ ไม่ถึง2 เดือนประมาณ2 เดือน ลูกสาวก็เลยหนี <laughs> หนีก็คงจะดูแลไม่ไหวเนาะคือแม่กับลูกอยู่ด้วยกันมันก็เป็นเวรเป็นกรรม ก็ดีแล้วแหละที่เข้าไป แต่ทีนี้ พี่สาวไม่มีคนดูแลก็เลยได้ น้องสะใภ้นี่แหละมาดูแล แต่กว่าจะ ได้น้องสะใภ้มาก็ ทุลักทุเลเหมือนกันค่ะ เพราะว่าไม่มีใครอยากจะดูแลแก ทั้งที่ให้เงินเดือนเพราะว่าคนเขาก็ มีเงินเดือนกินเนาะคนไหนก็สบายมีลูกเลี้ยง ลูกเต้าส่งเงินให้ มี ลูกเต้ามีเงินเดือน เขาก็สบายหน่อยสำหรับคนที่ไม่มีเงินเดือนก็ลำบากหน่อยค่ะ ก็โทรไปก็คุยกับแก วันนี้ ล้อเล่นแก คุยกันแป๊บเดียวก็วางหูก็ ตลกดีค่ะชีวิตมันตลกดี <laughs> ตลกนะตลกแต่ดีไม่ดีนะยายเพ็ญก็พูดไว้ก่อนถ้าใครถามว่าเออสบายดีไหมเพ็ญสบายดีไหมยายเพ็ญก็บอกสบายดีสบายดีไม่จะตอบว่ายังไง ตอบได้คำเดียวบอกสบายดี <laughs> แต่ยายเพ็ญก็สบายดีค่ะ <laughs> ทีนี้ก็วางโทรศัพท์แล้วก็เดินออกไปข้างนอกกับแฟนแฟนไปทำงานยายเพ็ญก็ไปเยี่ยมลูกเขาก็นั่งอยู่ในห้องรับแขกยายเพ็ญก็เรียกเขา ให้เขาได้ยินชื่อเสียงแม่มา เขาก็หันหน้าไปช้าๆเขาก็หน้านิ่ง ยายเพ็ญก็ตกใจอ้าวเป็นไรลูกทำไมหน้าเป็นอย่างนี้ไม่สบายเหรอ อาการเป็นไงมั่งหน้าเขาก็ม้อยตาเขาก็ม้อย นั่งดูทีวีอยู่เขาไม่ได้ดูหรอกค่ะเขาไม่อยากดูแต่พนักงานเข็นรถไปจอดหน้าทีวีแล้วพนักงานก็ไปทำนั่นทำนี่เนาะ เขาก็นั่งอยู่กับเด็กอีกคนนึง เออรถใครรถมันรถเข็นใครรถเข็นมัน ไอ้เพนก็บอกว่า อย่างนั้นเราเข้าห้องกันนะลูกนะเดี๋ยวเราไปคุยกันก็เข็นเข้าห้อง เข็นเข้าห้องแล้วพนักงานก็มา เออประมาณ15 นาทีนะเดี๋ยวฉันไปเขาว่าอย่างนั้นบอกได้ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปคุยกัน <laughs> เดี๋ยวเราไปคุยกันแม่ลูก ก็เลยเข้าไปก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสดีเขาไม่ชอบวุ่นวายค่ะลูกสาว คือโรคส่วนตัวสูงเขาชอบเงียบๆพอเข้าไปก็คุยแล้วก็ร้องเพลงให้แกฟังก็สวดมนต์ให้แกฟังโอ้ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยค่ะทีนี้ตื่น ตานี่ตื่นเลยค่ะ <laughs> ชอบเขาชอบอย่างนั้นชอบอยู่คนเดียวชอบอยู่กับแม่ถ้าเกิดว่า ยายเป็นพูดกับเพื่อนๆแล้วเขาอยู่ที่นั่นเขาก็จะไม่ชอบค่ะเขาจะไม่ชอบ ทีนี้ ก็อยู่นานค่ะ อยู่นานมากจะไปทีไรก็ไม่ได้ไปจะมาทีจะกลับบ้านทีไรก็ไม่ได้กลับรู้สึกว่าเขาอาการดีพออาการดีแล้วยายเป็นไม่อยากจะจากมันมีความสุข เพราะว่ามันมีความสุขในจิตคือนานๆเห็นเขาอารมณ์ดี ยายเป็นก็เลยไม่อยากจะจาก ไปคนเดียวไม่เจอพ่อเขานี่นั่งได้นานค่ะ อยู่กับลูกได้นาน ยังไงก็ได้เจอกันโอกาสหน้าค่ะเพื่อนๆ <laughs> รักเพื่อนๆทุกคนค่ะขอบคุณกระจกวิเศษ ทุกบานทุกใบทุกท่าน <laughs> ขอให้เพื่อนๆทุกคนกระจกวิเศษของยายเพ็ญทุกคนจงอยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจ ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญผู้สุขกายสุขใจ ผู้สำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เจอกันโอกาสหน้า คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆโชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ